สนับสนุนโดย เอ็ม ทู หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรดต้อง เอ็ม ทู ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
นะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงของการดูแลรักษาเพื่อให้ต้นข้าวของเรานะครับแตกกาบแตกกอได้เยอะขึ้นรวมถึงจะทำยังไงนะให้ได้ผลผลิตและวิธีการขั้นตอนในการเก็บเกี่ยวนะฮะจะทำยังไงมีเทคนิคมีขั้นตอนยังไงหรือมีอุปสรรคยังไงก็ต้องให้ทาง พี่ประธานพี่สนองนะฮะแล้วก็ทางทีมงานท่านผู้ใหญ่แล้วก็ท่านพี่ตุ๋ยนะฮะท่านรองประธานนะได้อธิบายให้เราฟังนิดนึงนะครับว่าในการทำให้ข้าวแตกกาบแตกกอดีเนี่ยโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิที่เราปลูกเนี่ยเรามีเทคนิคขั้นตอนยังไงนะข้าวเราจะแตกกอในประมาณเดือนไหนครับพี่สนองครับ
ก็เดือนสิงหาครับ
ครับ
ครับเดือนสิงหาก็ข้าวจะเริ่มแตกกาบแตกกอนะครับทางกลุ่มของเราก็ก่อนที่
ครับ
พอข้าวแตกกอเราก็ถ้าเป็นนาหยอดนะถ้าก็สมาชิกกลุ่มของเราก็จะมาช่วยกันลงแปลงนาก่อน
ครับ ครับ
ดูว่าวัชพืช หรือว่าข้าวปนนะครับเราถ้าถ้าเป็นข้าวหยอดเนี่ยเราจะดูง่ายเพราะว่าข้าวตัวไหนที่แตกแถว
ครับ ครับ ครับ
สมาชิกกลุ่มของเราก็จะช่วยกันลงแปลงเอาเอาออกไม่หมดนะไม่ว่าจะเป็นวัชพืช
ฮะ
พวกหญ้าหรือว่า พวก ข้าวปนนะครับ
ครับ
ถ้าแตกแถวเราจะเอาออกหมดนะครับ
ครับหมายความว่าพี่สนองในช่วงข้าวแตกกอเนี่ยนะฮะประมาณข้าวอายุประมาณสักอาจจะโตมาสักประมาณสักฟุตหนึ่ง
ครับ ฟุตหนึ่งฟุต
ครับฟุตหนึ่งเนี่ยสิ่งที่พี่สนองสนใจแล้วก็อยากจะไปจัดการมันก็คือวัชพืช
วัชพืชก่อนครับ
ครับวัชพืชแล้วก็ข้าวปน
ครับผม
นะข้าวปนข้าวเลื้อ
ครับ
นะข้าวที่มันเรียกว่าอะไรเงี้ยแตกแถวแตก
แตกแตก
แตก
กอ
แถว
แตกแถวเอาออกหมด
แตกแถว
พวกแตกแถวไม่เอา
<laughs> นะแต่ต้องถามพี่ตุ๋ยแล้วกันเนาะพี่ตุ๋ยทำยังไงครับช่วงช่วงนี้ครับช่วงข้าวแตกกอ
ก็ เราก็จะลงลงแปลงครับจะลงแปลงดูดูว่าข้าวเรานี่มันมันมันจะมีข้าวที่แตกแถวไหมจะกำจัดออกและวัชพืชที่มัน งอกแซมแซมกอขึ้นมานี่เราก็จะถอนออกเป็นลำดับแรกเลยครับ
ครับ
ให้ให้มันหมดไปก่อน
ครับถ้าพูดถึงตรงนี้นะก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานใช่ไหมฮะ
ละ ครับ ก็ก็จะจะลงลงมือทำทำเองเลยครับเพราะว่าแรงงานนี่เขาจะไม่รู้ว่าว่าข้าวปนมันเป็นยังไงอะไรยังไงคนทำอย่างผมนี่ผมทำเองผมจะรู้เลยว่าเออข้าว ของเราข้าวมังกรของเรานี่มันเป็นต้นอย่างนี้นะอย่างนี้นะเราจะดู มันเราจะเข้าใจด้วยตัวเองและ
ครับฮะว่าอันไหนใช่ไม่ใช่
ครับ
อันไหนควรจะเอาออกอันไหนเอาไว้
ครับ ครับ
นะครับ
นะ
ฮะคราวนี้เดี๋ยวผมถามผู้ใหญ่บ้างดีกว่านะผู้ใหญ่ทำข้าวตรงนี้ในช่วงระยะการแตกกาบแตกกอเนี่ยเราต้องใช้แรงงานนะในการเขาเรียกว่าในการมาเก็บข้าวปนตรงนี้นะในหมู่บ้านของเราเนี่ยนะมีเขาเรียกว่ามีทีมงานหรือว่ามีมีมีแรงงานที่จะมาช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในหมู่บ้านเราไหมครับในลักษณะของการว่าจ้างแรงงานตรงนี้นะครับ
ครับมีมีอยู่ครับ ที่ว่าจะมาดูไว้ในการที่ว่า ข้าวมันปนข้าวระยะแตกกอ ระยะเม็ดหนึ่งหรือ ประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรหรือจะสูงกว่าเราก็ต้องมองดูด้วยว่าข้าวกอนี้ มันแตก ทั้งหมดมันมีกี่ต้นข้าวปนมีกี่ต้นอยู่ในลำกอของข้าวที่แตกกอนะครับ แต่เราก็ต้องมองดูว่า ข้าวมันสมบูรณ์ตัวไหมหรือไม่สมบูรณ์ตัวแล้วเราจะลงปุ๋ยระยะไหนหรือว่าข้าวปนเราจะลงแขกหรือว่าเราจะ ตัดหรือเราจะเจ็บ
ครับ
หรือจะทำแบบไหน
ฮะและในส่วนของสมาชิกในหมู่บ้านเรานี่มีมีมีแรงงานพอไหมครับนะผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเราทำนาสักสิบไร่เนี่ย
พอพอพอครับ
ครับ
นะเราก็คงทำคนเดียวไม่ไหว
ไม่ไหวหรอกครับครับ
นะ ในส่วนของสมาชิกหมู่บ้านเราเราพอจะหาสมาชิกมาช่วยกันลงแขกอะไรตรงนี้ได้ไหมครับ
กลุ่ม ครับกลุ่มกลุ่มครับ
ครับ คือคือคือสมาชิกนี่ก็ต้องเอากลุ่ม
รวมกลุ่มกัน
ครับ
คันไปจ้างคนแรงงานทางอื่นมาหรือไม่ใช่สมาชิกอยู่ในหมู่บ้าน บางครั้งคนทำนาก็ไม่รู้ว่าข้าวมันปนแบบไหนไม่เข้าใจว่าข้าวมันปนลูกพนะแบบไหน
ไม่เข้าใจ ครับ ครับ
นี่ครับตัวตรงนี้
ตรง
เราก็ต้องให้สมาชิกกลุ่มของเรานี่
อืม
ไปดู
ครับ
สมมุติว่าอย่างแปลงผมผมไปหาสมาชิกจากกลุ่มของผู้ช่วยตุ๋ย
ครับ
มาช่วยแรงงานเอาคนละที
ครับ ครับ
หรือเราจะว่ากันยังไง
ก็เรียกว่าผัดกัน
ครับผัดกัน
<laughs> ผัดกันช่วยกันนะครับ
ครับครับครับ
นะคราวนี้มันก็อยู่ที่แสดงว่านะแสดงว่าต้องมีความรู้
ครับ
ครับ
นะในการในเรื่องของการกำจัดพันธุ์ปน
ครับ
ครับ
นะตรงนี้ทางพี่สนองมีการอบรมหรือว่าการอ่าฝึกอบรมยังไงหรือว่าการบอกต่อกันยังไงครับ
ครับก็เราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับมา ให้ความรู้
ครับ
ว่าการกำจัดข้าวที่ไม่ใช่ข้าวพันธุ์หลักของเรา
ครับ
ไม่ใช่ข้าวพันธุ์หอมมะลิเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับซึ่ง
ครับ
ทุกคนล้วนแต่เป็นลูกชาวนาอยู่แล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่
ครับ
ที่สะสมมาด้วยแล้วก็จากนักวิชาการครับ
ครับ
อันดับแรกที่ตามผมได้ได้เกริ่นนำไปว่าข้าวตัวไหนแตกแถวตัวไหนที่สูงกว่าเพื่อนนะครับเราจะดูง่ายดูดูออกนะครับแล้วก็สีของใบข้าวนี่
ครับ ครับ ครับ
ก็ก็จะดูถ้าเป็นข้าวเหนียวนี่ใบเขาจะใหญ่นะครับ
ครับ ฮะ
บางบางอย่างนี่ข้าวมะลิโตมาประมาณห้าสิบเซนข้าวที่ปนมาบางครั้งเขาก็ออกดอกแล้วอย่างเงี้ยเราก็ดูรู้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็แล้วก็ไอ้ข้าวส่วนไหนที่แตกแถวเราก็กำจัดออกเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งทุกคนก็ก่อนที่จะลงแปลงเราก็จะต้องให้ความรู้ก่อนเพราะว่าปีแรกก็ยังลองผิดลองถูกอยู่แต่ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วก็สมาชิกทุกคนก็เลยเข้าใจแล้วก็ทำนารู้จัก
ครับ ครับ เข้าใจรู้จัก <laughs> รู้จักภาคคนพี่ตุ๋ยรู้จักครับบนแล้ว
รู้จัก
ผู้ใหญ่ก็รู้จักแล้ว
ครับครับ
ครับครับ
นะฮะหลังจากการที่เราได้
รู้จักแล้ว
ครับ
ทดลอง
ประประสบ
ครับครับ
มานะประสบการณ์
ประสบการณ์ครับ
ประสบการณ์ครับ
นะประสบการณ์
ประสบการณ์ปีปีที่สามนี่แจ้ง
ครับ
ครับ
รู้ชัดแล้วว่า
ครับฮะ
ปนอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้อย่างนี้เราจะ มองออกครับมอง
ครับ ลักษณะของข้าวแดงก็คือเป็นข้าวที่มีเนื้อเยื่อหุ้มสีแดงนะครับตรงนี้อาจจะสังเกตได้ง่ายนะครับอาจจะเป็นข้าวเมล็ดสั้นหรือเมล็ดยาวก็แล้วแต่นะมันจะมีความแตกต่างกันกับข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับก็ต้องเก็บออกนะตัวที่สองก็จะเป็นข้าวที่มันออกก่อนอาจจะเป็นข้าวกขสิบห้าเป็นข้าวนาปลังนะตัวนี้มันจะออกดอกก่อนเห็นได้ชัดเหมือนกันนะตรงนี้สังเกตไม่ยากใช่ไหมพี่หนองครับ
ครับครับสังเกตไม่ยากเลยจะ
นะฮะ ก็คือ
มันจะมีความแตกต่างกันเห็นชัดเลยครับ
ครับ นะก็คือออกออกรวงก่อน
ออกก่อนครับ
ทางด้านนี้เยอะไหมฮะข้าวที่ออกรวงก่อนนะครับ
เอ่อหลังจากที่เรารวมกลุ่มกันทำตรงนี้แล้ว ปีนี้รู้สึกว่ามีน้อยปีนี้น้อยน้อยน้อยลงน้อยลงครับ
น้อยน้อยลงนะฮะ นะ คือปัญหาข้าวปลอมปนตรงนี้ค่อนข้างจะน้อย
น้อยครับ
นะครับนะส่วนสุดท้ายเลยนี่ก็เป็นข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวนี่ก็คือเป็นข้าวที่ชาวบ้านนะอาจจะปลูกไว้บริโภคนะหรือมันอาจจะติดมากับรถเกี่ยวกับ เขาเรียกว่ามันมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะฮะอาจจะเป็นรถเกี่ยวบ้างเกี่ยวกับการติดมาจับรถถงรถไถบ้างหรือในพื้นที่เราอ่ะนะการจัดการตรงนี้อาจจะหลงเข้าไปอยู่ในนา
ครับ
นะครับทำให้มีข้าวเหนียวปนตรงนี้มีเยอะไหมครับข้าวเหนียวในเขตพื้นที่เราครับ
ก็ การปลูกข้าวเหนียวไว้บริโภคพื้นที่ของหนองบอนของเราก็มีส่วนน้อยแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ว่าจะอาจจะปนมากับรถเกี่ยว
ครับ ครับ
แล้วทางกลุ่มของเราก็มี กิจกรรมการจัดเก็บข้าวเหนียวนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะ ก่อนก่อนที่ข้าวเหนียวเนี่ยจะ ดูรวงดูรวงก็จะรู้มันมันมันต่างเห็นชัดเห็นชัด
ครับ ครับเนี่ยเห็นเห็นชัด เห็นชัดนะ
ดูง่ายดูง่าย
ครับดูดูไม่ยากนะฮะคราวนี้ในส่วนของการบำรุงบ้างนะฮะว่าเราใช้ตัวของแม็กซาโก้เนี่ยในช่วงข้าวแตกกอเนี่ยเราใช้ตัวอะไรบำรุงบ้างนะฮะเดี๋ยวลองถามพี่สนองครับ
ครับช่วงข้าวแตกกอนี่ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ รู้สึกจะเป็นชัวชัว
ครับผม
ชัวชัวบวกสายปิ๊งนะครับผสมสายปิ๊งฉีดพ่นนะครับ
ครับ นะ ครับนะทางผู้ใหญ่ได้ใช้ไหมครับ
ได้ใช่อยู่ครับ เพราะว่าชัวร์ๆเนี่ยผมผมฉีดก่อน
ครับ
ดูดูว่าข้าวมันมันสมบูรณ์ตัวไหม ถ้าในระหว่างกลางว่าข้าวสมบูรณ์ตัว เราก็ จัดการฝนเลย
ครับ
พอฝนเสร็จเรามันมองดูไอ้ตรงขามกันจาก แปลงที่หนึ่งแปลงที่สองรู้สึกว่าเอ้า คือฝนแปลงนี้ทำไมมันงาม อีแปลงนั้นยังไม่ได้ฝนทำไมมันเสมอกัน
ครับ
รู้สึกว่าความที่มัน ที่เราพ่นอ่ะมันมันแตกต่างกัน
ความแตกต่าง
ครับ
มันหุยไปใส่หรือมันติดแบบไหน
ครับ
ก็เลย ปลาฝุ่นปลาเรามองดูว่าเออมันขึ้น มันน้อยลงนะครับ
ครับ
ความงามมันน้อยลง
ครับ
เราก็เลยฉีดพ่นพร้อมกันครับ
พ่นซะ <laughs> มันจะได้งาม
ครับ
ชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นอยู่แล้ว
ครับนั่น
ครับ
นะแล้วแล้วพี่ตุ๋ยเป็นไงบ้างครับ
เลยครับ
ครับผมผมก็ใช้ชัวชัวกับสายปิงครับ
ใช่ชัวชัว ครับ
บวกกัน
ครับ
พร้อมกันเลยผมผมจะใช้แบบแบบ
ครับ ผสมกัน
สองแรงบวกเลยครับ
ครับสองแรงบวก
สองแรงบวกเลยมันมันจะได้ผลเร็วครับ
ครับ ครับ
จะเห็นผลทันตาในในภายหนึ่งอาทิตย์นี่เราจะดูเลยว่าอืม
ครับ ดูออกเลยนะครับ
ออกเลยว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็น
ครับ
เป็นครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับที่ที่เติบความเจริญเติบโต
ครับ ครับเห็นเห็นชัดเจน
จะเห็นชัดเจนครับ
ครับคราวนี้ในส่วนของปุ๋ยเคมีทางดินบ้างนะเป็นยังไงครับเราเราได้ใช้ไหมฮะปุ๋ยเคมีทางดินตรงนี้
ยังยังไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่าใช้ตั้งแต่ปรับปรุงดินครั้งแรกเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไถกบ
ยังไม่ได้ใช้ ครับ ครับ ในตลอดการทำนาตรงนี้เราได้ใช้ปุ๋ยเคมีบ้างไหมครับ
แล้วก็จะส่วนน้อยจะจะใช้จะใช้ตอนที่ข้าวกำลังจะออกใบธง
ออก ใบธงนะครับ
แต่งเขาเรียกแต่งรวงนะครับแต่งรวง
ครับในช่วงสุดท้ายนี่ข้าวเริ่มตั้งท้องละ
ครับครับ
นะตรงนี้เราได้ใช้อะไรไหมครับ
ก็ ข้าวเริ่มตั้งท้องนะครับก็จะใช้ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แซงคิว
ครับ ครับ แซงคิวนะฮะ
แซงคิวครับครับ
ทำให้ข้าวออกรวงพร้อมกันเสมอกัน
ครับครับครับเสมอครับครับ
ครับ นะเสร็จแล้วเราก็รอการเก็บเกี่ยว
ครับ
นะในการเก็บเกี่ยวยุ่งยากไหมฮะในเขตพื้นที่เรา
ก็ที่ผ่านมานี่ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นเทคโนโลยีนะครับ การเก็บเกี่ยวด้วยมือคนนี่ก็
ครับ น้อยลง
น้อยลงแต่ว่าเมื่อใช้เทคโนโลยีมามาเก็บเกี่ยวตรงนี้ก็ปัญหาที่ตามมาก็คือเราเราเลือกไม่ได้นะครับทำให้บางครั้งเราทำสายพันธุ์มาก็อาจจะมีการปลอมปนบ้าง
ครับ ครับ
ปลอมปน
แต่ว่าทางกลุ่มก็พยายามพยายามที่สุด
นาใกล้เคียง
ครับเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังยังบริหารจัดการเรื่องนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่เรายัง
ครับ ครับสุดท้าย <laughs> ครับ
สุดท้ายแล้ว แต่เราก็จะพยายามจัดการเพราะว่ารถเกี่ยวบางครั้งก็
ฮะ
นาติด
ติดกัน
ติดจากติดกันอย่างนี้นะครับ
ฮะนาหนึ่งทำตามขั้นตอนไม่มีพันปน
ครับผม ครับ
ครับ
นะแต่ต้องใช้รถเกี่ยวคันเดียวกัน
คนเดียวกัน
ครับครับ
นะโอกาส
อันนี้
มีมี
ที่จะผสมกันก็มีอยู่นะครับ
มีมีมีครับ
มีมีมีครับ
นะในฤดูกาลที่เราจะทำในปีถัดไปเนี่ยเราก็ต้องบริหารใหม่
ครับก็
ครับ
นะครับ
ก็บริหารจัดการเรื่องนี้
แต่มันก็ผมว่าบริหารยากนะ
บริหารอันนี้คือคือปัญหายังยังแก้ไม่ได้ครับยังแก้ไม่ได้
ฮะเพราะว่า ครับ ครับก็จะพยายามนะทางทีมงานแม็กซิโกเราอะนะครับรวมถึงทางภาค
ครับครับ
ของรัฐบาล
ครับ
นะจะได้มาช่วยกันตรงนี้นะว่าจะบริการรถเกี่ยวยังไงนะให้แยกแปลงกันให้ได้
ครับ ครับ
นะระหว่างแปลงข้าวทั่วไปกับเมล็ดพันธุ์ที่มันมีคุณภาพแปลงที่มีคุณภาพ
ครับ
ครับ
นะจะได้ผลผลิตไม่มาปนกัน
ครับ
ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับ
ครับ
ว่าวิธีการปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวมีความสำคัญทุกขั้นตอน
ครับ
นะฮะเดี๋ยวพบกันช่วงสุดท้ายช่วงนี้มันครับนะในเรื่องของการขายการจำหน่ายขายยังไงให้ได้ราคาทำยังไงให้ได้ราคาเดี๋ยวพบกันครับ